สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงโปรแกรม Smart Stream ที่มีการอัปเดตเวอร์ชัน โดยเวอร์ชันล่าสุดนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของวันที่ 5 เดือน 4 ปี 2022 เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตอะไรมาบ้างหรือแก้ไขตัวไหนมาบ้าง อย่างแรกเลยในฟังก์ชันของ Global จะมีเพิ่มในส่วนของ Compare ตัวนี้เข้ามา จะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเปรียบเทียบโมเมนตัมของ Percent Price Change ระหว่างเซ็ตเทียบกับดัชนีอื่นๆได้เซ็ต50อย่างนี้นะครับ ถ้าผมจะเปรียบเทียบก็อย่างเช่นเซ็ตกับเซ็ต50อะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยถ้าเป็นของนักลงทุนลูกค้าที่ใช้โปรแกรม Smart Stream เนี่ยและเป็นบัญชีจริงเนี่ยมันสามารถเลือกกดตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะเปรียบเทียบกับเซตกับตัวนิเคอีหรือจะเป็นตัว Japan แต่วันนี้เนี่ยผมเป็นบัญชี demo มันจะกดไม่ขึ้น โดยที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น percent change ของ daily หรือจะเป็น weekly ไอตัวกราฟตรงนี้เนี่ยก็จะต่างกันไป หรือว่าเราจะมากดให้ตรงนี้เนี่ยแสดงข้อมูล เราจะเปรียบเทียบเฉพาะของ Index เดียวกัน ก็จะขึ้นข้อมูลของแค่ Index ขึ้นมาให้กับเราในมุมซ้ายตรงนี้ หรือว่าเราจะเปรียบเทียบกับ Commodity เปรียบเทียบกับ Currency หรือว่าจะเปรียบเทียบกับ Cryptocurrency ก็ได้ เราสามารถเปรียบเทียบได้หมดเลยโดยที่อันนี้เนี่ยถ้าเราต้องการเปรียบเทียบเซตปุ๊บเราก็คลิกไป อันนี้ก็จะขึ้นเส้นสีแดงเป็นตัวเซตแล้วก็เปรียบเทียบกับเซต50อย่างนี้ก็จะขึ้นเซต50เนี่ยก็จะมีเป็นสีฟ้ามีกำกับบอกอยู่ด้านล่าง ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน global เหมือนเดิม แต่ว่ายังอยู่ในหัวข้อของ correlation โดยหัวข้อนี้เนี่ยจะช่วยให้นักลงทุนสามารถเปรียบเทียบค่า correlation matrix ของดัชนีเซตเทียบกับดัชนีประเทศอื่นๆ หรือน้ำมัน ทองคำ ค่าเงิน หรือคริปโตต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีให้เลือกเป็น 20 วัน หรือจะเป็นแบบ 12 week ก็ได้ 12 สัปดาห์ก็ได้ แล้วก็ตรงมุมขวาตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้เหมือนฟังก์ชันเมื่อกี้เลย ว่าจะเอาเป็นเฉพาะ Indie Commodity หรือว่าจะเป็น Currency หรือจะเป็น Cryptocurrency เราสามารถให้เปรียบเทียบด้วยกันได้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน Market และในหัวข้อของ Bid Ask โดย Bid Ask เนี่ยจะมีการปรับปรุงให้ทำงานได้แม่นยำมากขึ้น โดยนักลงทุนเนี่ยจะสามารถทราบได้ว่าหุ้นทั้งตลาดมีหุ้นตัวไหนบ้างที่มี volume ฝั่ง bid หนากว่า volume ฝั่ง offer หรือว่าฝั่ง Ask นั่นเอง โดยที่ยังสามารถเจาะลึกได้ถึงระดับ Bid Ask แถวที่ 1 หรือ Bid Ask 5 แถวโดยอย่างนี้เราก็เรียกกดดูได้ว่าจะเป็น Best Bid Ask ตรงนี้ก็จะโชว์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้เราดู แต่ว่านี้เนี่ยผมพูดถึงเนี่ยในวันอาทิตย์เนาะตลาดมันปิดอยู่ ข้อมูลตรงนี้มันก็จะไม่ได้อัปเดตอะไร อันนี้ก็จะสามารถเลือกได้เป็น 5 Bid Ask ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน Sector and Flow อันนี้เนี่ยเราจะไปในหัวข้อของ Map ก่อน Map เนี่ยก็จะเป็นแผนภูมิต้นไม้ขึ้นมาแบบนี้ จะแสดงแผนผังการไหลเวียนของเงินซื้อสุทธิและขายสุทธิของแต่ละ sector และของหุ้นแต่ละตัว โดยนักลงทุนเนี่ยสามารถกำหนดดูการไหลเวียนเงินแบบเรียลไทม์ได้ในระดับ Time Frame ต่างๆ ลึกถึงระดับวินาที ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถดูแผนภูมิต้นไม้เฉพาะดัชนีเซ็ตหรือ MAI ได้ หรือในตะกร้าหุ้น Favorite ของตัวเอง อันนี้เนี่ยเราสามารถเลือก Time Frame ได้เลยว่าจะเป็นเท่าไหร่ 1 นาทีอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ 1 วัน 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 30 นาทีว่ากันไป แล้วก็ทางนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Candle หรือจะเป็น Ticker ด้วยไหม เป็นระบบ Second เลย แล้วก็เลือกข้างบนนี้ได้นะครับ ว่าเราจะอยู่ดูในตลาดดัชนี SET MAI หรือว่าจะเป็น Favorite ในหุ้นที่เราเซฟไว้ต่างๆ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อ Compare แต่ยังอยู่ในฟังก์ชัน Sector and Flow นะ โดยหัวข้อ Compare เนี่ยจะช่วยให้สามารถเปรียบเทียบโมเมนตัมของเปอร์เซ็นต์ Price Change ของหุ้นที่อยู่ใน sector เดียวกัน หรืออยู่ในตะกร้าหุ้นเดียวกันได้ง่ายขึ้น อย่างอันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยเปรียบเทียบได้ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวข้อของเซ็ต100อยู่ หรือผมจะต้องการดูในส่วนของแบงก์ละกัน มันก็จะขึ้นหุ้นของแบงก์มา ผมก็สามารถกดเลือกได้เลย อันนี้เนี่ยผมก็ดูเปอร์เซ็นต์ price change นะแบบ daily ของหุ้น BAY เทียบกับ KBank ละกัน ซึ่งก็จะบอกอยู่ว่าเส้น BAY เนี่ยเส้นสีแดง แล้วก็เส้น KBank เป็นเส้นสีน้ำเงิน แล้วเราก็สามารถปรับได้ว่าจะดูเป็นแบบ daily หรือเป็นแบบweekly ต่อมาในหัวข้อของ correlation ก็จะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเปรียบเทียบค่า correlation matrix ของหุ้นที่อยู่ใน sector เดียวกัน หรืออยู่ในตะกร้าหุ้นเดียวกันได้ง่ายขึ้น อย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็น correlation matrix ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นใน sector ไหน อย่างนี้ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นแบงก์ มันก็จะขึ้น correlation matrix มาเมื่อเทียบกัน แล้วตรงข้อมูลเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นข้อมูลของ 20 วัน หรือจะเป็นข้อมูลของ 12 สัปดาห์ เพื่อเปรียบเทียบกัน ทีนี้ก็จะพูดถึงตัวการอัปเดตในฟังก์ชันต่างๆ ในเวอร์ชันวันที่ 5 เดือน 4 ปี 2022 เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันมีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง เพิ่มตัวไหนลดตัวไหนปรับปรุงตัวไหนไป เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถใช้โปรแกรม Streaming ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วอย่าลืมคอยติดตามวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่าง ๆ และเครื่องมือได้ที่นี่นะครับ